บ่ายสองนะครับฝนตกนะครับ บรรยากาศที่เถียงนานะครับ ตอนนี้นะครับ ฟังเสียงฝนด้วยกันนะครับ กับบรรยากาศฝนตก ออกมาสวนนะครับ สวัสดียามบ่ายนะครับ วันนี้มาเลาะสวนนะครับ ช่วงฝนตกออกมานาก็ฝนตกพอดีนะครับ ฝนดีนะครับ ได้บรรยากาศฝนตกเลยเก็บบรรยากาศ ภาพฝนตกมาฝากนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางไกลกับบ้าน เถียงนานะครับ สวนสวนอย่าเรียกว่าบ้านนะครับ สวนนะครับ นี่ครับ อากาศตอนบ่ายสองนะครับฝนตก ปล่อยๆนะครับหนักหนักเป็นบางช่วง นะครับ คาดว่าจะมาอีกนะครับฝน บ่ายสองนะครับเวลานะครับ ก็ได้เพราะความชุ่มฉ่ำนะครับผมก็ไม่ต้องรดผักนะครับยามเช้านะครับ ต่ออายุไปอีกนะครับ ออกมา กินข้าวกลางวันเสร็จก็คิดว่าจะออกมามานานี่แหละครับมากับเฟื่องฟ้านะครับโอ้ยลื่นลื่น <laughs> นะครับอืม
นี่ค่ะ
เถียงนานะครับเล็กๆ
ฝนหยุดแล้ว
หยุดแล้วเดี๋ยวก็มาอีกนี่มันครึ้มมาอยู่ นั่นเป็นบ้าน บ้านโฟมเนาะโฟมปิงปองที่ อารีทวีศักดิ์ทางนู้นเราคงยังไม่มีปัญญาสร้างเหมือนแกหรอกครับ เพราะชีวิตยังต้องดิ้นรนนะครับเห็นว่า
สวย
เห็นว่ามา ใช้ชีวิตแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้มาแบบมาสบายนะครับมาเป็นช่วงเวลานะครับช่วงไหนที่มีเวลาว่างเราไม่ได้ slow life นะครับ ไม่ได้ slow life ส่วนมากก็ดิ้นรนเหมือนกันนะครับทำงานทำการนะครับแต่ละวันนะครับ แต่ว่าบางทีมันมันเจอธรรมชาติก็อยากเก็บไว้แล้วก็ออกมานั่ง ซึมซับบรรยากาศนะครับชีวิตมันแต่ละวันมันก็วุ่นอยู่แล้วนะครับ เราไม่ได้ใช้ชีวิต slow life นะ <laughs> อืม อยากบอกท่านผู้ชมเนาะว่าวันนี้มันมันมันอากาศมันดีก็เลยออกมานะครับมันว่างด้วยนะครับสำหรับจังหวะวันนี้นะครับ อืม
ค่ะ
มากินข้าวกลางวันเสร็จแล้วก็ซื้อกล้วยมาร้านเจ๊แตนนะนี่วันนี้ก็มีแชทมาจากสุพรรณนะจะมาขอซื้อไส้กรอกไปขายที่ สุพรรณนะครับโทรมาตั้งสองสองครั้งแล้วก็เม้นมานะครับ
อืม
ผมก็เอ้ยร้านเปิดใหม่ยังไม่ไม่เข้าระบบอะไรก็เอาแค่ลูกค้าใกล้ๆก่อนนะครับแต่ออกคลิปไปแล้วก็ดีใจนะได้มาทักทายแล้วก็โทรมามาสอบถามนะครับก็
มีคนอยากกินกับเรา
มีคนอยากกินกับเราก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับเห็นโทรมา รับสายหน่อยนะครับรับสายหน่อยนะแชทมาตามมาอีกเนาะก็ดีใจนะครับนี่แหละครับ ผลิตผลที่ได้จากการทำคลิปก็คือได้ขยายต่อกันไปไม่ไม่มากก็น้อยที่ได้เห็น ความ อาชีพแต่ละอาชีพแล้วก็ได้บอกต่อบางสิ่งบางอย่างนะครับ อาจจะ มันมันอาจจะไม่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 ตรงเป้าแต่ว่าอย่างน้อยก็ คนรู้จักนะครับคนทำคลิปก็พลอย ดีใจไปด้วยคอยพลอยได้เห็นผลไปด้วยกับกับสิ่งที่ท่านผู้ชมได้สนใจในสิ่งที่เราทำคลิปเนาะ บางอย่างเมื่อวานเนี่ยทำกินไส้กรอกวันไหนเมื่อวันก่อน
เรื่องก่อน
เมื่อฟังว้าก็อยู่ด้วยตอนตอนรับสายลูกค้าไส้กรอก ถ้าใครผ่านมาเส้นนี้รัตนบุรีก็ถึงได้จะได้มามาทานกันนะครับเป็นเป็น เป็นร้านใหม่ที่เพิ่งเปิดยังไม่มีระบบอะไรทุนก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับขายแบบบ้านๆนะครับ เราก็
เขาจะซื้อไปขายที่ไหนนะ
ไม่ได้ยังไม่ได้เพิ่นจะซื้อไปขายที่สุพรรณเลยที่เพิ่นโทรมาเหมือนกับว่าระบบการขนส่งแล้ววันไหนถึงวันไหนการแช่แข็งยังไง
อ๋อ
ยังไม่ถึงขนาดนั้นไง
กลัวไปถึงนู่นจะเสียของ
อืมก็เลยก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็เห็นบรรยากาศในแต่ละวันเรา ส่วนมากก็ต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนแล้วผมยังไม่ได้ออกไปไหนมากนะครับไปไกลสุดก็นั่นไปถ่ายเจริญการช่างวันนั้นแหละทำคลิปเนาะก็อยู่แต่นามากกว่าทำงานปลูกผักอืมแล้วไปตามโอกาสเนาะนะครับเพราะว่าบางทีมันทุกอย่างคือการทุกอย่างเดินทางเนี่ยเราคิดแบบธุรกิจนะคือการลงทุนหมดเลยไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันน้ำมันยิ่งขึ้นเลยเดี๋ยวนี้ไปเติมเอ่อเก้าหนึ่งเมื่อเช้านี่สี่สิบบาทไปอุทุมพรว้ายเติมสามร้อย
สิบกว่าโล โอกาส ไปทีเดียว
ไม่ถึงได้ขีดเดียวตายแล้วน้ำมันแพงนะครับ
ไปไหนยากเลย
แล้วก็ save หน่อยนะครับเพราะว่าต้นทุนเราเยอะแล้วทีนี้ งานเรามันมันมันก็ได้ประมาณนี้นะครับเราต้องไปฝืนมากไม่ได้เราก็ค่อยๆไปนะครับสำหรับการทำคลิปนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมเข้าใจเอ๊ะทำไมถ่ายอยู่ที่เดิมๆมาไม่ใช่นะครับมันมันมีต้นทุนมันมีมันมีการลงทุนนะครับถ้าน้ำมันถูกเหมือนแต่ก่อนนี่จะล่อนไปทั่วเลย <laughs> น้ำมันมันแพงนะครับ เราก็ต้องทำการเดินทางของเราก็ soft ๆลงนอกจากเรามีธุระที่ไปจริง ๆ นะครับ
ก็ได้แวะถ่ายบ้าง
ได้แวะ ได้แวะถ่ายบ้างนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามทางเพจนิคมออนทัวร์แล้วก็ทางช่องช่องทาง YouTube นี่ผมนี่เกิดจาก YouTube นะครับ ก็มาทำเพจแต่เพจทำไว้นานแล้วนะครับ ก็มีท่านผู้ชมหรือว่ามีแฟนเพจให้การกดติดตามแล้วก็ เข้ามาเม้นต์กันมากมายนะครับสำหรับ บางบางคลิปที่ที่ที่โดนใจนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทั้งทางเพจและก็ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ พวกเราสองคนก็จะตั้งใจนะครับ ตั้งใจผลิตผลงานนะครับ ตามกำลังความสามารถนะครับ ในแบบวิถีพอเพียงนะครับ ไม่ใช่แบบ เราจะก้าวกระโดดไปทำแบบคอนเทนต์ใหญ่ๆไม่ได้มันก็ต้องไปตามสไตล์ของนิคมออนทัวร์นี่แหละครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับนะครับผมขอบคุณนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับนิคมออนทัวร์ลูกหลานศรีสะเกษนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ